สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้เริ่มที่จะเข้าสู่กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ถือว่าสถานการณ์ราคามันช่วงนี้น่าสนใจนะครับมีหลายๆท่าน inbox เข้ามาสอบถามว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับในช่วงปีใหม่หรือว่าก่อนปีใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์แนวโน้มราคามันสำปะหลังในช่วง ต้นปี หกแปด นะครับว่าสถานการณ์ราคาจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับสถานการณ์ทั่วไปในช่วงนี้นะครับราคามันโดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานตอนบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอุดรธานีนะครับ กาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับ หรือรอบๆนี้นะครับ ราคาเริ่มที่จะดีดกลับขึ้นนะครับในช่วงนี้เนื่องจากเป็นช่วงเกี่ยวข้าวแล้วก็ มันสำปะหลังที่ออกในโซนนี้เริ่มที่จะลดลงนะครับทำให้โรงแป้งวิ่งเข้าหาในส่วนของลานนะครับแล้วก็ลานก็วิ่งเข้าหาเกษตรกรดันราคามันรวมให้ยืนอยู่เหนือสองบาทกว่านะครับบางพื้นที่ก็รับซื้อสองบาทสี่สิบนะครับอย่างโซนแถว ศรีธาตุแถวกระนวนแถวท่าคันโทกาฬสินธุ์ฝั่งนู้นนะครับมันรวมราคาเริ่มอัพขึ้นไปนะครับตามโรงแป้งซึ่งอยู่ที่อำเภอกระนวนที่ไล่ราคาไป ค่อนข้างจะสูงในส่วนของมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ดึงให้ลานซื้อ ในส่วนของมัน ราคาสูงไปด้วยสอดคล้องกับในส่วนของช่วงนี้เปอร์เซ็นต์แป้งมันเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งในมันสำปะหลังเริ่มเพิ่มขึ้นจากที่ช่วงหน้าฝนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นะครับตอนนี้หลังจากหมดฝนไปประมาณเดือนกว่าเปอร์เซ็นต์แป้งก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะครับส่งผลทำให้ราคาที่ลานรับซื้อเนี่ยสูงขึ้นเนื่องจากว่าเวลาลานไปขายก็จะ ขายในส่วนของเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ภาพรวมในส่วนของราคามันแถวเมืองหลวงของมันสำปะหลังก็คือนครราชสีมาเนี่ยราคายังคง นิ่งแล้วก็ทรงตัวนะครับทรงตัวแล้วก็มีบางพื้นที่เริ่มถอยลงด้วยนะครับซึ่งตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับเดือนนี้ก็เริ่มออกแล้วเดือนหน้าเนี่ยจะออกเยอะนะครับตั้งแต่พฤศจิกาธันวาเออตั้งแต่ธันวานะครับมกรากุมภามีนามันโซนจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดชัยภูมิฝั่งนู้นจะออกเยอะนะครับซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อราคามันนะครับนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ พูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันก่อนก่อนที่จะไปดูในส่วนของแนวโน้มในอนาคตแล้วก็ในส่วนของราคาแป้งมันตอนนี้เริ่มที่จะนิ่งนะครับนิ่งในที่นี้ก็คือราคายังยืนอยู่เหนือสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับสิบห้าบาทกว่าต่อกิโลกรัมแล้วก็ ถือว่าพอมาถึงตรงนี้เนี่ยราคายังไม่ได้ลงต่อนะครับไม่เหมือนกับ สองสาม เดือนที่แล้วที่ราคาลงมาตั้งแต่ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมจนกระทั่งถึงตอนนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาเริ่มที่จะหยุดนิ่ง หยุดนิดนึงนะครับแต่ว่าต้องดูดูดูสถานการณ์แนวโน้มต่อเพราะว่าขึ้นอยู่กับในส่วนของการส่งออกไปยังประเทศจีนนะครับในขณะเดียวกันหัวมันเส้นก็เช่นเดียวกันนะครับราคาตอนนี้ก็เริ่มที่จะนิ่งอยู่ที่หกบาทถึงเจ็ดบาทโดยประมาณนะครับราคาเฉลี่ยทั่วประเทศนี่คือปัจจัยนะครับทีนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงต้นปีหกแปดนะครับ ก็คือ สิ่งที่จะได้กลับมาในช่วงธันวาซึ่งเป็นผลบวกก็คือในเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งมันช่วงนั้นจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้ราคามันเนี่ยมีโอกาสที่จะสูงขึ้นได้ในส่วนของเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ แต่ตัวที่น่าห่วงนะครับถ้านะครับถ้าสมมุติว่าราคาแป้งมันยังหยุดอยู่ตรงนี้เนี่ย ราคาในช่วงประมาณต้นปีหกแปดก็ยังถือว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับไม่เหมือนกับ สองสาม ปีที่แล้วนะครับถอยหลังไปสามปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปีหกสาม หกสี่นะครับท่านผู้ชมลองย้อนกลับไปดูนะครับช่วงนั้นมันรวมเนี่ยราคาไม่ถึงสองบาทนะครับแต่ในช่วงต้นปีหกแปดเนี่ยบนสถานการณ์ปัจจุบันนะครับสถานการณ์ปัจจุบันก็คือหนึ่งแป้งมันสำปะหลังราคายังยืนอยู่เหนือสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับในขณะเดียวกันมันเส้นยังอยู่ที่หกบาทถึงเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ตัวที่จะได้เพิ่มเข้ามาก็คือเปอร์เซ็นต์แป้งมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งในมันสำปะหลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้น เกือบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าปัจจัยยังเป็นอย่างนี้แนวโน้มในช่วงต้นปีหกแปดนะครับปลายปีหกเจ็ดถึงต้นปีหกแปดเนี่ยก็คือตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยราคามันก็น่าจะไม่ต่ำกว่านี้นะครับหมายความว่าราคายังทรงตัว มันรวม อ่ามันรวมในโซนที่เป็นพื้นที่ที่มีมันสำปะหลังเยอะนะครับอุดรธานีกาฬสินธุ์ขอนแก่น หรือว่าชัยภูมิโคราชเนี่ยน่าจะยืนอยู่เหนือสองบาทสองบาทกว่านะครับ ยกเว้น เวลาพูดเนี่ยผมผมพูดถึงมีข้อยกเว้นยกเว้นในโซนบางจังหวัดนะครับที่อยู่ นอกเหนือจังหวัดที่กล่าวไปเนี่ยราคามันต่ำอยู่แล้วช่วงนี้ก็ต่ำนะครับคือมันรวมซื้อกันอยู่ที่บาทห้าสิบบ้างบาทหกสิบบ้างนะครับแถวกาญจนบุรีแถวอุตรดิตถ์แถว โซนภาคเหนือกับภาคกลางซึ่งผมย้ำตลอดว่าโซนนี้ราคามันต่ำกว่าในส่วนของโซนอีสานอยู่แล้วนะครับก็ก็จะก็จะยังราคาอยู่ประมาณนี้นะครับนี่คือภาพรวมมุมมองในช่วง ปลายปีหกเจ็ดจนถึงต้นปีหกแปดนะครับคิดว่าราคาน่าจะทรงตัวอยู่ในระดับสูงประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่สูงกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่า ต้องต้องยอมรับว่า เท่าที่ดูสถิติราคามันมาหลายๆปีเนี่ยช่วงที่ราคามันไล่กันไปสูงที่สุดก็คือช่วงเนี้ยช่วงที่พี่น้องเกษตรกรไปเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็เป็นช่วงรอยต่อระหว่างฤดูกาลปีต่อปีนะครับ อย่างปีเนี้ยเป็นรอยต่อระหว่างฤดูกาลปีหกเจ็ดต่อเนื่องหกแปดช่วงนี้มันจะออกน้อยนะครับช่วงที่เกษตรกรเริ่มไปเกี่ยวข้าวหรือว่าช่วงที่จะเริ่มเปิดหีบอ้อยอย่างนี้นะครับมันก็จะออกน้อยนะครับ ยกเว้นนะครับปัจจัยที่อาจจะทำให้มันดิ่งต้องไปรุ้นในส่วนของราคาเอ่อของมันสำปะหลังในโซนที่ออกเยอะก็คือตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปโซนที่ออกเยอะที่สุดก็คือแถวนครราชสีมานะครับสถานการณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเช็คตรงนั้นแต่ภาพรวมแนวโน้ม ในช่วง ปีหกแปดต้นปีหกแปดนะครับสรุปนิดนึงนะครับราคาน่าจะทรงตัวอยู่ในระดับประมาณนี้นะครับมันรวมที่พี่น้องเกษตรกรขายได้หน้าลานนะครับ ถ้าเป็นโซนที่เป็นแหล่งมันสำปะหลังเยอะๆก็น่าจะยืนอยู่เหนือสองบาทกว่าได้นะครับ แล้วก็โซนที่มันสำปะหลังน้อยๆก็จะบาทกว่าบาทปลายๆประมาณนี้นะครับ บนพื้นฐานว่าแป้งมันสำปะหลังต้องไม่ต่ำกว่านี้นะครับแต่ถ้าแป้งมันสำปะหลังหลุดสิบห้าบาทเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดูอีกทีนะครับสถานการณ์แนวโน้มในช่วงปีหกแปดนะครับมาแชร์กับท่านผู้ชมสำหรับหลายๆท่านที่ inbox เข้ามาถามนะครับแนวโน้มราคาจะเป็นยังไงนะครับ ในมุมมองก็คือช่วงนี้น่าจะขึ้น peak แล้วแหละแต่ว่าอาจจะทรงตัวไปเรื่อยๆนะครับจนถึงช่วงต้นปีหกแปดถึงปลายปีหกถึงธันวาถึงมกรากุมภานะครับน่าจะทรงตัวอยู่ตรงนี้ซึ่งราคาณช่วงนี้ถ้าเป็นมันเปอร์เซ็นต์บางพื้นที่นะครับรับซื้ออยู่ที่สามบาทกว่านะครับมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางพื้นที่ก็สองบาทเจ็ดสิบ สองบาทแปดสิบ ซึ่งถือว่ายังยังเป็นราคาที่พอจะรับได้นะครับเนื่องจากว่าในช่วงเดือนสองเดือนข้างหน้าเปอร์เซ็นต์แป้งจะเข้าใกล้แตะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับราคามันนะครับก็ให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรครับแล้วก็ ลุ้นในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลังขออย่าให้หลุดไปต่ำกว่านี้นะครับก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ